นะครับ ออฟไลน์ นะครับกับออนไลน์ นะครับออนไลน์กับออฟไลน์เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ เราจะต้องทำตัวให้คนรู้จัก ก่อนนะครับอย่างเช่นออฟไลน์ก็คือร้านเราคนจะต้องรู้จักเยอะก็คือพอคนรู้จักเยอะครับคนก็จะมาต่อคิวซื้อนึกภาพออกไหมนะครับคราวนี้ออนไลน์ก็เช่นเดียวกันครับออนไลน์ถ้าคนรู้จักเราเยอะ นะครับเราก็มีโอกาสที่คนจะมาต่อคิวซื้อนะครับใครใครนึกภาพไม่ออกว่ามีคนมาต่อคิวซื้อเยอะขนาดไหนครับคุณลองไปดูไลฟ์สดของพิมรี่พายนะไปดูไลฟ์สดของบางฮาซันนะลองไปไปไปดูเป็นเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับลองไปดูนะครับลองไปดูครับทำไมเขาถึงมียอดขายนะครับเป็นหลักร้อยล้านนะครับจากคน ตกงานธรรมดาคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งนะครับจากแม่ค้าที่ เจอภาวะโควิดนะครับแล้วขายของตลาดนัดไม่ได้นะครับเขากลายมาเป็นคนที่มีรายได้หลักร้อยล้านได้ยังไงนะครับลองไปดูครับว่า พอคนรู้จักเลยบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมีคนมาต่อคิวซื้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะมาทำการตลาดออนไลน์ นะครับเราจะต้องรู้ในส่วนของ นะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับเราจะขายของให้คนเราต้องรู้พฤติกรรมคนถูกไหมครับอ่าคราวนี้พฤติกรรมของคนบนโลกออนไลน์กับออฟไลน์นะครับถ้าใครไม่เคยซื้อของออนไลน์ครับเรียนหลักสูตรนี้ไปท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าท่านไม่รู้ว่าสินค้ามันจะมาหาท่านได้ยังไงนะครับแต่ถ้าใครเคยซื้อของออนไลน์ท่านจะเข้าใจครับว่าเออถ้าสินค้าจะมาถึงเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อของออนไลน์นะครับไม่เคยซื้อของออนไลน์นะครับท่านเรียนหลักสูตรนี้ท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่เคยซื้อของออนไลน์เท่านั้นนะครับถ้าท่านใดอยากจะขายของออนไลน์เป็นครับท่านจะต้องซื้อของออนไลน์เป็นก่อนนะครับท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านอยากจะขายของออนไลน์เป็นครับ ถ้าท่านยังไม่เคยซื้อครับท่านลองไปซื้อออนไลน์ก่อนอาจจะซื้อจาก Lazada Shopee ก็ได้ครับเพราะว่าเขามีความปลอดภัยสามารถ ถ้าสินค้าผิดนะครับเราก็สามารถที่จะเคลมเงินคืนอะไรได้นะครับแต่ถ้าไปซื้อบน Facebook นะครับก็ให้สังเกตหนึ่งนิดนึงครับว่าเพจนั้นมีมีมีคนติดตามหรือว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนครับไม่ใช่ว่าไปดูแค่ราคาถูกอย่างเดียวไม่เอานะครับราคาถูกอย่างเดียวโอนไปนะครับซื้อโทรศัพท์อาจจะได้กางเกงในหรือไม่ก็ลูกหินกลับคืนมาก็ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับเรามาดูพฤติกรรมผู้บริโภคในส่วนของออฟไลน์ก่อนนะครับอันนี้ออฟไลน์นะครับ นะครับออฟไลน์นะครับขอใช้ตัวย่อแล้วกัน ออฟไลน์นะครับออฟไลน์นะครับเวลาเราจะซื้อของออฟไลน์นะครับเมื่อก่อนก็คือเราจะไปเดินซื้อของตามห้างตามตลาดนัดอะไรก็แต่ร้านสะดวกซื้อก็แล้วแต่นะครับอ่านะครับเราจะถูกทำให้ อยากก่อนครับ อ่าเราจะถูกทำให้อยากหรือว่าทำให้สนใจก่อนนะครับอย่างเช่นเราดูทีวีครับอ่ามันก็จะมีโอดารานะครับมาโฆษณาสินค้าโน่นสินค้านี่นะครับมากินโน่นกินนี่ใช้โน่นใช้นี่ให้เราดูครับแล้วเราเกิดความอยากพอเราอยากแล้วทำไมครับ เราก็ไปซื้อครับอ่า เราก็เดินเข้าห้างเข้าร้านสะดวกซื้อหรือว่าไปตลาดครับซื้อมาแล้วก็เอามา ใช้ครับอันนี้คือ วงจร นะครับการตลาดพฤติกรรมของผู้บริโภคแบบออฟไลน์ นะครับของผู้บริโภคแบบออฟไลน์คราวนี้เรามาดูออนไลน์บ้าง นะครับมาดูแบบออนไลน์บ้าง นะครับ ออนไลน์นะครับผมขอใช้ตัวย่อเช่นเดียวกันนะครับออนไลน์นะครับก็คือนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับวงจรที่หนึ่งนะครับกระบวนการที่หนึ่งก็เหมือนกับออฟไลน์เลยครับก็คือ ทำให้คนอยากก่อน นะครับเราจะอาจจะไปดูเน็ตไอดอลก็ดีหรือว่าเลื่อนๆไปอุ้ยอันนี้สวยดีนะครับเตะตาโดนโฆษณานะครับมาผ่านหน้าอุ้ยสวยดีนะครับ save ไว้ save ไว้แชร์เก็บไว้นะครับแบบนี้ก็คืออันดับแรกคือทำให้เราอยากก่อนนะครับต่อมาจากนั้นครับ พอเราอยากซื้อได้เลยไหมครับ ซื้อเลยไม่ได้ครับเพราะว่าบนโลกออนไลน์คนขายอยู่ตรงไหนไม่รู้คนขายสินค้าที่เราต้องการเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้นะครับอยู่ไหนไม่รู้โดยเฉพาะถ้าเป็นสินค้าเฉพาะนะถ้าเป็นสินค้าเฉพาะอย่างนะครับเราจะต้องผู้บริโภคจะทำการครับ ค้นหา นะครับหรือว่า search นะครับค้นหาหรือว่า search หรือว่าถาม Google ถาม Facebook ถามพันทิปอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยนะครับอย่างเช่นผมจะซื้ออาหารเสริมหรือว่ายาชนิดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็จะไปถามหาความรู้ก่อนครับนะครับถามหาความรู้ถามพันทิปถามโน่นนี่นั่นเพราะว่าทุกวันนี้บางทีเนี่ยเราเชื่อพันทิปนะครับมากกว่าเชื่อหมอ นึกภาพออกไหมนะครับเราเชื่อพันทิปมากกว่าเชื่อหมอเพราะว่านะครับก็จะมีคนมาเขียนความรู้ต่างๆมาเขียนปัญหาตัวเองหรือว่าคำถามข้อสงสัยตัวเองครับแล้วก็แชร์แบ่งปันกันบนโลกออนไลน์ นะครับอ่าต่อมานะครับเมื่อค้นหาค้นหาเพื่ออะไรครับหนึ่งเพื่อหาข้อมูล ข้อมูลอะไรครับเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบความคุ้มค่านะครับแล้วก็เปรียบเทียบรีวิว เปรียบเทียบรีวิวครับว่าเฮ้ย อันนี้ราคาถูกก็จริงแต่ว่าอาจจะรีวิวอาจจะไม่โดนคนก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะครับเพราะฉะนั้นคนจะซื้อของออนไลน์นะครับผู้บริโภคจะฉลาดกว่าเรานะครับผู้บริโภคจะฉลาดกว่าเราอย่าคิดว่าเราฉลาดกว่าผู้บริโภคนะครับค้นหาเปรียบเทียบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจึงจะนะครับเปลี่ยนมา ซื้อครับ อ่า ซื้อแล้วก็ใช้ครับ เหมือนออฟไลน์เลยนะครับ ซื้อแล้วก็ใช้ครับ แต่ต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าใช้แล้วดี รีวิวครับอ่าถ้าใช้แล้วดีประทับใจมากรีวิวครับอ่าถ้าใดนึกภาพไม่ออกลองเข้าไปใน Lazada Shopee ครับ สินค้าไหนขายดีนะครับเขาจะมีรีวิวเยอะนะครับ จะมีรีวิวเยอะนะครับ แล้วถ้าใช้ไม่ดีล่ะ ใช้ไม่ดีเขาก็รีวิวด้วยเช่นกันครับ แต่จะเป็นคำบ่นแล้วก็คำก่นคำด่าครับ ถ้าท่านเจอรีวิวแบบแรกท่านโชคดีครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าท่านขายสินค้าและบริการที่ไม่มีคุณภาพ เอาเปรียบผู้บริโภคครับ ท่านจะโดนรีวิวประเภทที่สองครับ ก็คือประเภทก่นด่านะครับ ประเภทบ่น ประเภทก่น ประเภทด่าเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาซื้อที่หลังมาเห็นรีวิวครับ ไม่ซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการที่จะทำการตลาดออนไลน์แบบยาวๆนะครับ แบบยั่งยืนนะ ผมแนะนำครับว่าขายคุณภาพ นะครับ ขายคุณภาพและก็บริการที่ยอดเยี่ยมทำให้ลูกค้าประทับใจและลูกค้าก็จะมาซื้อเราบ่อยๆครับ ในเรื่องของราคานะครับ ถ้าเรามีบริการที่ดีนะครับ และก็ให้ประสบการณ์กับลูกค้าที่ดีแล้วเนี่ย ลูกค้าจะกลับมาหาที่เรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมอ่าอย่าง พิมรี่พายขายน้ำพริกกับปลาร้า ปลาร้าต้มนะ หรือว่า บางฮาซันขายปลาหมึกแห้ง หรือว่าอาหารทะเลแห้งนะครับ ท่านเชื่อไหมครับ คนอื่นก็ขายแบบเดียวกันกับ พิมรี่พายกับบางฮาซันนั่นแหละ ขายสินค้าประเภทเดียวกันเกรดเดียวกัน บางเจ้านี่เกรดอาจจะสูงกว่าอร่อยกว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่ทำไมคนยังมาซื้อ นะครับ คนยังมาซื้อกับพิมรี่พายหรือฮาซันกว่า ทั้งที่พิมรี่พายกับบังฮาซันเนี่ยขายบางทีเนี่ยราคาบางอย่างเนี่ยสูงกว่านะครับ ราคาเนี่ยสูงกว่าไม่ใช่แพงกว่านะครับ สูงกว่า คนที่ขายทั่วไปด้วยซ้ำ นะครับคำตอบก็คือคนซื้อจากอารมณ์ครับ เพราะว่าเขามีอารมณ์ที่จะ เขามีอารมณ์เขามีความรู้สึกพอใจที่จะจ่ายเงินกับคนคนนี้นึกภาพไหมคนจะซื้อของจากคนเสมอนะครับเขาจะซื้อคนจากคนที่เขาไว้ใจเสมอนะครับ เราเคยเจอไหมมีคนมาเสนอนะครับ สินค้าให้เรานะครับ ถ้าบางทีเนี่ยเราแค่เจอหน้าครั้งแรกเราไม่ถูกชะตา เราก็ไม่ซื้อเลยนะครับ ต่อให้คนนี้ขายถูกกว่านะครับ ดีกว่าแต่เราไม่ซื้อแต่เราถูกชะตาคนนี้เราก็จะซื้อกับคนคนนี้นี่แหละนะครับ แพงกว่าก็ช่าง นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ท่านดู คลิปนี้แล้วโอ้วิทยากรดูไม่หล่อเลยไม่ประทับใจอ้าวปิด นะครับไม่อยากดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นอารมณ์และก็ความรู้สึกทุกคนจะตัดสินนะครับจะถูกหรือแพงมันไม่เกี่ยวครับ จะถูกหรือแพงมันไม่ใช่ประเด็น นะครับถ้าของที่ซื้อมาบาทเดียว นะครับแต่ใช้ประโยชน์ใช้การไม่ได้ห่วยครับคุณคิดว่าบาทเดียวนั้นแพงไหมนะครับ แน่นอนครับผู้บริโภคต้องบอกว่าโคตรแพงครับแม้แต่บาทเดียวนะนะครับไม่ถึงหมื่นถึงพันถึงล้านนะนะครับแต่ถ้าเราขายสินค้านะครับที่มันเป็นประโยชน์กับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาจ่ายแล้วคุ้มครับ แสนหนึ่งล้านหนึ่งเขาก็ยินดี